คุณรู้หรือไม่ในประเทศไทย มีสถิติการถูกหลอกลวงออนไลน์สูงขึ้นต่อเนื่องทุกปี สาเหตุหนึ่งในนั้นคือการรู้เท่าไม่ถึงการ ปัญหาหนี้สิน ด้วยส่วนมากผู้ถูกหลอกอายุมากวัยกลางคน ดังนั้น เรามาเริ่ม รับมือ ป้องกัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์กันเลย ตั้งสติ ไม่เชื่อ ไม่โอน หากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างเป็นเจ้าหน้าที่โทรหลอกให้คุณกลัวว่ากระทำความผิด 1. ตรวจเช็คหมายเลขที่เป็นทางการ
2 ตั้งสติไม่เชื่อไม่โอน
3. หากเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจริงจะไม่มีการให้โอนเงินไปตรวจสอบ เพียงเท่านี้ก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ